กระปูนี่คุณ
เอาเอื้อยถือไส้อยู่ลูก
กระปูนี่
มา
พอ
ไส้สองหลังถือบ่ว่าเกิมสิเท่ให้เบิ่งหลังแรกไว้ หลังแรกบ่อีปลาดุกหน่อยเบิดเนี่ย หลังแรก หลังแรกถือปลาหยัง อย่าเฝ้าตามกล้องพ่อเถอะมาตั้งพี่เออ ปลาดุกน้อยสามตัว โอ้สี่ตัวเอ๊ะคือมีปลาดุกน้อยหลาย อีกระปูแน่ นั่งลงนั่งลงมันสิหนีบเบิ้งพ่อดิ
พ่อเอาให้น้อง
ปู
เท่
น่ะ
พ่อดิเท่เบิ้งอีกหลังหนึ่ง
เอา กระปูน่ะ
อย่าตามกล้องพ่อเด้อย่าตามกล้องพ่อเด้
เออเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ปูออกจากพุ่นก่อนให้ปูออกจากพุ่นก่อน
ปูมันสิหนีบลูก
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เออหลังนี่ถึกปูหลาย คือสิได้อ้อมมีกับปูอยู่หรอก นี่ เดี๋ยวต่ำอ้อมเลยล่ะ
เพราะนั้นทึ่ง
เออมันคือปูลง เบิดเงี้ย เบิดแล้ว
เพราะน้องเอลเอาเพราะน้องเอลเอากระปู
ใส่สองหลัง ว้ายมันสิกัดลูก
เอากระปูน้อยๆอ่ะตัวน้อยๆอ่ะ
มันสิหนีบ เห็นบ่บ่คือว่าแล้ว ใส่ใส่ถิ่มไว้บ่ถือก ปูก็ถือกปลาพอได้ออมตัวนี้เป็นหยัง กล้ามเพิ่นเป็น
ปูน้อย
ตั้งแต่เป็นปีกายมั่งเนาะกล้ามคือหักคือหลุด
อย่าไปกวนมัน
ถือสมวกเขาบ่
มันจิต
น่ะพ่อเอากระปูตัวน้อยๆนะ
ปลาลด เออก็มีปลาลดวะ ปลาลดสองตัวปลาบ่ค่อยมีหรอกครับมีแต่
กระปูตัวน้อยๆ
<laughs> ได้ปลาดุกน้อย
บลิงเห็นบ่กระปูน้อยๆ
สามสี่ตัวนอกนั้นมีแต่ปู
<coughs> พ่อเอาปูน้อยให้น้องนะ
นี่นะ ปลาดุกน้อยนี่ปลาดุกอุยเด้
พูนพูนทั้งพูน
หนีบได้ลูกหนีบเด้
<coughs> กระปูตัวน้อยๆนะมองปลาดุกไหลไป
เอาไปยังลูกอีกระปูหน่อย
จับได้แต่กับปูหน่อยเนาะก็จับแต่ปูหน่อยตัว
ปูกล้ามโค้งปูกล้ามใหญ่
กล้ามใหญ่ข้างหลัง
เนี่ยเนื้อล้วนๆนี่อยู่กล้ามมัน
พ่อนี่บ่
เดี๋ยวสิตำออมแซ่บๆครับผม เอามาให้ปูหน่อยใช่ลูกมามา
ไปแล้ว
มาพอเบิ่ง
เอาไปปล่อย
มาทีไม่พอเบิ่งก่อน
อ่า
เอา
ให้มันไปแล้วให้มันไป
ไปทางใด
ให้มันไปทางหลัง
มาครับมามาคืมสิผ้าเฮ็ดออมอีกระปูหน้าแซ่บๆครับผม ปูที่ถือกไส้มาเขาก็มาแกะเนาะครับเนาะแล้วก็เอาเนื้อพื้นตำกองเอาเนื้อเอาน้ำพื้นใส่น้ำน้อยๆเวลาเขากองครับนี่ก็จะได้ออกมาสิส่วนฟังกระดองที่มีมันนั้นเขาบ่ต้องตำนะครับเด้อเขาก็ มันมีมันอยู่เขาก็เอาซ่อนแกะใส่ที่หลังหลังจากไอ้ตัวที่เขากองแล้วนะครับเนาะก็ได้ออกมาประมาณนี้ครับเครื่องแกงบ่าวกึ่มใส่ลงไปแล้วเครื่องแกงก็มี เกลือหน่อยนึงหอมแดงพริก ตะไคร้เนาะครับเนาะ วันนี้มาปรุงเครื่องกันครับ ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยครับผม แป้งนัวใส่ลงไป ง่ายๆครับ ปลาแน่น้อยหนึ่ง เดี๋ยวตอนเพิ่นเดือดเพิ่นหยังเฮาชิมรสชาติอีกเทื่อนึงครับแต่แม่นว่าเพิ่นขาดเค็มเฮาก็สิได้เติมน้ำปลาเนาะครับเนาะไปยกขึ้นตั้งไฟได้เลยครับบัดนี้ มีกามน้ำเด้อกามเบากึมเอาไว้ใส่นี่ครับ ใส่ลงไปรดเอา บ่ต้องต้มบ่ต้องอ้อโดนหรอกครับเพราะว่า เนื้อปูเพิ่นนี่มันสุกง่ายอยู่แล้วนะครับเนาะชิมรสชาติครับ โอเค พอดี ผักชีลาวกับต้นหอมครับใส่ลงไปโอ้เหมือนตึบเลย บ่เห็นมืดดอกไอมันบัง กล่องนะครับเนาะ เขาเล่นกล่อง แซ่บครับผม อาหารอีสาน บ้านเฮา อ่อมปูนา แซ่บๆอ่อมปูนาง่ายๆสไตล์บ่าวกึ่มสันแล้ว ตักให้เบิ่งเอ้านี่ เห็นบ่ล่ะปูกล้ามโข <laughs> เรียบร้อยครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึ่มนะครับกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่ม บ๊ายบาย